เกิดเหตุชิงช้าสวรรค์ลวดสลิงขาดภายในงานวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอกุสุมาศจังหวัดสกลนคร โดยในขณะเกิดเหตุมีคนขึ้นไปอยู่บนชิงช้าสวรรค์ด้วยหลายคน จากในคลิปจะเห็นได้ว่าชิงช้าสวรรค์ไม่ได้หมุนเป็นวงกลมตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกาตามปกติแต่หมุนไปหมุนมาหมุนซ้ายหมุนขวาทำให้กระเช้าห้อยต่องแต่งเวียงไปเวียงมามีคนอยู่หลายคนในกระเช้าและมีหลายคนส่งเสียงร้องกรีดด้วยความตกใจกลัว จากคลิปจะเห็นได้ว่ามีผู้ชายหลายคนช่วยกันเข้าไปจับล้อชิงช้าสวรรค์เอาไว้พยายามให้มันหยุดหมุนทั้งนี้โชคดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ หลังจากคลิปเผยแพร่ออกไปก็มีคนสงสัยว่าเป็นคลิปเก่าหรือเปล่าซึ่งทางผู้สื่อข่าวได้โทรเข้าไปสอบถามในพื้นที่โดยได้รับการยืนยันว่าเป็นเหตุการณ์ใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ ด้านชาวโซเชียลพากันสะพรึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะไม่ใช่ครั้งแรกที่มีข่าวแบบนี้หลายคนหวาดกลัวมากและบอกว่าจะไม่ให้ลูกหลานไปขึ้นชิงช้าสวรรค์ตามงานวัดเด็ดขาดเพราะไม่อยากให้มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น